ไปดูในเรื่องนี้ค่ะที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของความคืบหน้ากรณีเรือน้ำมันของกลางที่เรียกได้ว่ามันล่องหนหายไปจากอ่าวสัตหีบค่ะล่าสุดวันนี้เนี่ยท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยท่านพลตำรวจตรีพุทธิพงษ์นุชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำมีการแถลงข่าวกรณียึดเรือน้ำมันของกลางสามลำที่หายไปจากสะพานท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจใช้เวลา ห้า วันนะคะในการติดตามเรือน้ำมันเถื่อนนี้ ท่านจรูญเกียรติค่ะบอกว่าตอนที่เรือทั้งสามลำมาถึงฝั่งนี้ก็จะเปิดให้ดูน้ำมันในเรือว่าหายไปหรือไม่แต่อยู่ไม่ครบแน่นอนแต่จะอยู่ขนาดไหนให้เป็นเรื่องของกองพิสูจน์หลักฐานก่อนหน้านี้มีข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวไปสื่อสารอาจมีความคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่ว่าจะพูดทีเดียวให้เคลียร์ ของกลางและลูกเรือหายไปแต่หมายจับครบและเราทำแบบตรงไปตรงมาและเป็นคู่ขัดแย้งกับเสี่ยโจ้ไม่มีการหัวอย่างแน่นอนแล้วก็รบกันมานานแล้วเรื่องที่จะไปซูเอียไม่มีแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้นำเรื่องหนึ่งเนี่ยไปขยายความทำให้ผู้ร้ายกลายเป็นพระเอก ตำรวจสอบสวนกลางกำลังทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อที่จะกอบกู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและเราทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายตามหน้าที่ไม่ใช่ให้ตำรวจสอบสวนกลางจะกลายเป็นผู้ต้องหาเสียเองนะคะ ส่วนท่านพลตำรวจตรีพุทธิพงษ์ท่านกล่าวนะคะบอกว่ากรณีที่สื่อหลายสำนักมีการเผยแพร่ภาพว่ามีเรือตำรวจน้ำสามลำควบคุมเรือน้ำมันดังกล่าวเนี่ยบอกตรงๆว่าตนเองอยู่ตรงนี้ยังไม่มีภาพเลยเพราะว่าเป็นการจับกุมกลางทะเลแล้วก็อยู่ห่างฝั่งมากไม่มีสัญญาณโทรศัพท์การติดต่อวิทยุยังไม่ถึงใช้ได้เพียงโทรศัพท์ดาวเทียมไม่ใช่แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือข้อความที่สื่อสารได้ทั้งหมดจึงขออนุญาตแถลงรายละเอียดทั้งหมดเมื่อมีความชัดเจนค่ะ